สวัสดีค่ะ มาพบแม่ค้าตัวน้อย เจ๊ตุ๊ตะมาเองค่ะ
ขายอะไรคะ
ลิตะขายอะไรคะ
ขาย
ขายอะไรคะ
ขายอะไร
ขายอะไรคะ ขายอะไรคะ ห่อละกี่บาทคะแม่ค้า
เอาอันนี้ค่ะ
ห่อละกี่บาทคะแม่ค้า เอาไปขายป้าแจ๋วเร็ว
ได้เลยค่ะ
ดึงเลย เอาถือไปทั้งพวงเลย ป้าซื้อไหมคะ
ไม่ซื้อค่ะ
ไม่ขายเหรอ
ไม่ขาย
ไม่ขายเหรอคะ แม่ค้าเก็บไว้กินเองเหรอคะ
กินเองค่ะ
ถุงกี่บาทคะ ถุงกี่บาทคะ ขายถุงกี่บาทคะ
เป็นที่กรอบๆ ด้วยนะคะ นี่กรอบๆ ค่ะ นี่กรอบ
กรอบๆ ค่ะ ถุงละกี่บาทคะ ถุงละกี่บาทคะแม่ค้า กี่บาทคะ แม่ค้าขา
ไว้อะไร
ซื้อหนึ่งถุงค่ะ ให้น้องเกียวแล้วเหรอคะ
ค่ะ
น้องเกียวกินเป็นเหรอคะ
กินเป็นเลยค่ะ
น้องเกียวชอบไหม
ที่ชอบมากค่ะ
อ๋อ เจ๊ตะเก่งจังเลย เอาหนมให้น้องเกียวด้วย ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ดูเลยค่ะ
อ่ะ ป่ะไปดู ยายไปดูนะคะ
ดูเลยค่ะ
โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อ๋อ โอ้ เอาขนมให้น้อง อุ้ย เก่งจังเลย อุ้ย อุ้ย ทำไมเจ๊เก่งจังเลยอะ เอาหนมให้น้อง
หนมให้น้องเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวน้องตื่นมากินใช่ไหมคะ
กินได้เลยค่ะ
อ๋อ น้องกินได้เลยเนาะ
ขายเลยค่ะ
อู้ ทำไมเจ๊ตาน่ารักจังเลย ขายหรือให้คะ เจ๊ขายหรือให้คะ
ค่ะ
ขายให้น้องหรือให้น้อง
ซื้อใหม่นะคะ
อ๋อ ยายซื้อใหม่นะคะ โอเคค่ะ
ซื้อใหม่นะคะ นะคะ
ซื้อใหม่นะคะ นะคะ นู่นไปขายทางนู้นไป ไปขายหมู่บ้านนู้น ไปขายบ้านนู้นไป ไปขายคนบ้านนู้น ซื้อหนมไหมคะ ซื้อหนมไหมคะ
10 บาทค่ะ 10 บาทค่ะ
เก็บตังค์มาด้วยนะคะ
10 บาทค่ะ
ขายเสร็จแล้วเก็บตังค์มาให้ยายด้วยนะคะ
ไม่แกะหรอกค่ะ ไม่แกะไม่ได้ก็ไม่ได้ขายสิคะแม่ค้า
โอเค เก็บตังค์มาด้วยนะ เอาตังค์มาให้ยายเก็บค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขายให้คนนั้นน่ะ ขายให้คนเสื้อดำอ่ะ
ขาย
ขายให้แม่ โอเคค่ะ เอาตังมา เอามาให้ยายเก็บ โอเค ขอบคุณค่ะ
เก่งจังเลยแม่ค้า
ขายน้องเกียว ขายให้น้องเกียว
แม่ค้าที่ขายของเก่งเลยค่ะ
เย้ เก่งจังเลย
ขายของเก่งค่ะ
เอาไปขายให้คนเสื้อดำอ่ะเร็ว คนเสื้อดำมีตังค์เยอะเร็ว
พระเอกเนี่ยละของไม่มีเลย จะคิดตังค์เฉยๆเหรอ ขนมไหนคะ
อันนี้ขายแล้วค่ะ
ขายหมดแล้วเหรอคะ เอาตังค์ไปทำอะไรคะ
เอาตังค์ของน้องเกียว
เอาตังค์ของน้องเกียว
น้องเกียวมาขอน้องตังค์เลยค่ะ
ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์น้อง ไปขอตังค์น้อง
ได้กี่บาทคะ ได้กี่บาท
เอามาให้ยาย โอเค ขอบคุณค่ะ ไปขอตังค์น้องมาให้ยาย อุ้ย ยายเก็บตังค์ได้หลายล้านแล้วเนี่ย
ทางว่างตัวนี้ไม่หลาย
ม้วนหลายไป
ขายใหม่นะคะ
เธอไปให้เงินหลาย เธอธุรกิจหลาย
ขายใหม่นะคะ
ทั้งนาริตะอะไร ทั้งคาเฟ่เลยจ้ะ
ขอเนี่ย
แม่ค้าล้มปุ๊บ
แม่ค้าล้ม
นาริตะไลฟ์ของเงินหน่อยค่ะ
แม่ค้าซุ่มซ่ามเหรอคะ
นาริตะไลฟ์ของเงินหน่อยค่ะ
แม่ค้าซุ่มซ่ามเหรอคะ เอา เอา เอา
พี่จะว่ากับที่หาล้าน
ยังไปขอเงินน้องอยู่
นี่สิว่าอันเขาบ่หันอยู่
ไปขอเงินน้องเซ้ย
ขอเงินหน่อยค่ะ นาริตะไลฟ์ ซื้อ 15 ล้าน ขายได้ 30 ล้านแล้วลูก ได้เหรอ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ